สวัสดีครับผมผู้รายการสวัสดีวิทยานะครับ วันนี้เล่นมันเอ๊ะฟุย วันนี้มาสอนการใช้ทำเป็นวงกลมนะครับ โอเค วงกลมแบบเนี้ยทำให้ดูก่อนเอ้ยทำให้ดูอ่ะ วงกลมอย่างแรกคุณต้องมีเซิร์ฟโคโลน นี่ผมทำในเซิร์ฟของMC Rose หรือเปล่าจำไม่ได้จำชื่อเซิร์ฟไม่ได้ครับเซิร์ฟของ FCSG ย้ายมาเป็นเซิร์ฟนี้นะครับทำเอง เออ ใช่ มาสอนทำกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ นี่อย่างแรกคุณต้องมีเห็นนะทับ S P H E R E นี่นะ ตามด้วยเบอร์ไอเทมจะใช้ เอาเบอร์ 1ขนาดนะครับ ผมแนะนำห้ามเกิน15เหมือนกันเซิร์ฟคุณจะล่มทันทีนะครับ14ก็เกือบจะล่มแล้ว14ก็ lag แล้วนะครับ แต่15นี้ล่มแน่นอนครับ1,000,000%โอเคนะครับ โอเค แล้วก็ เอาเบอร์สักเบอร์4นี่ ปุ๊บปุ๊บอ้าวไอผิดเหรอเอามาใหม่ คัดคัดคัดไม่เกี่ยวนั้น S P H E R E นะครับตาม1 3 4เอาอ๋อลืมไปลืมบอก อันนี้ต้องทับ2ตัวนะครับทับทับ แล้วก็เป็นวรรค S P H E E R E R E ตามด้วยจำนวน1เอ้ยไม่ตามด้วย ID รหัสนะครับตามด้วย ID แล้วก็ตามด้วยขนาด4โอ้ยอีกแล้วบักขึ้นมานี่คือขนาด4นะครับโอ้ย ออกไป เออออกไป นี่ไงเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเปิดอย่างนี้ดูอ่ะมันจะชัดๆเอ้ยเอามันเปิดเนาะมันเปิดเอ้าดีดีเออเนี่ยอย่างเงี้ย เบอร์4เป็นอย่างนี้นะครับลองทำดูเออ โอเคนะครับเดี๋ยววันหน้าผมจะมาสอนการทำเป็นแบบ อื่นในเซิร์ฟโคโลนะครับ งั้นผมขอจบคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมบ๊ายบาย